สามโลกนี้ อยู่ภายใต้อำนาจของไตรลักษณ์ อยู่ภายใต้ตะข่ายของมาร ฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่อยู่แล้ว ถ้าอยู่แล้วก็อยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่กับไตรลักษณ์ อยู่ภายใต้ตะข่ายของมาร นิโรธของพระพุทธเจ้า เอาชนะธรรมชาติ นอกเหนือจากอนิจจังทุกขังอนัตตาออกไป ไม่ตั้งอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ยึดอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยวางอนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยอนัตตา ปล่อยความยึดติดทั้งหมด ดับรอบ ตั้งแต่เหนืออวิชชาขึ้นไป อวิชชาดับ ดับเหนืออวิชชา อวิชชาก็ดับ อวิชชาดับ ความคิดปรุงแต่งก็ดับ ความคิดปรุงแต่งก็คือสังขาร เมื่อสังขารดับ วิญญาณก็ดับ เมื่อวิญญาณดับ นามรูปก็ดับ เมื่อนามรูปดับ สฬายตนะก็ดับ สฬายตนะดับ ผัสสะก็ดับ เมื่อผัสสะดับ เวทนาก็ดับ เมื่อเวทนาดับ ตัณหาก็ดับ ดับกามตัณหา ดับภวตัณหา ดับวิภวตัณหา ผู้ที่ให้เลือกทั้งหลายแหละ นั่นแหละคือตัณหาพาเลือก ตัณหาดับไป หมดผู้เลือก ตัณหาดับไป อุปาทานก็ดับ เมื่อตัณหาดับ ผู้นำพาดับ ความยึดติดก็สลายไป ก็ดับไป อุปาทานก็ดับ อุปาทานดับ ภพก็ดับ อุปาทานดับ กรรมใหม่ กรรมเก่า กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่จะนำพาให้เกิดภพก็ไม่มี ภพดับ ภพไม่มี ชาติก็ไม่มี ชาติก็ดับ ชราก็ไม่มี เพราะว่าชราก็ดับ มรณะดับ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาส ความเศร้าโศกเสียใจ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ ทั้งหลายทั้งปวงก็ดับไปทั้งหมด ก็จากที่ออกจากอำนาจของไตรลักษณ์นั่นแหละ พระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นออกจากอำนาจของไตรลักษณ์ ไม่ได้ตั้งอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ ไม่ได้ตั้งอยู่ภายตาข่ายของมาร นิโรธดับตั้งแต่อวิชชา ดับก่อนอวิชชา ดับเหนืออวิชชา ปฏิจจสมุปบาทดับตลอดสาย ก็พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เป็นการเอาชนะธรรมชาติ ชนะอนิจจังทุกขังอนัตตาออกไป ถึงจะเป็นสุญญตาอยู่อย่างนั้น คำว่าอยู่อย่างนั้นไม่มีใครอยู่ ตัณหาไม่ได้อยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนั้นคือความเป็นสุญญตาของเขาเองอยู่อย่างนั้น นิพพานอยู่อย่างนั้น เมื่อสุญญตาอยู่อย่างนั้น นิพพานอยู่อย่างนั้น สรรพสัตว์เวไนยสัตว์ เมื่อดับอวิชชา ดับเหนืออวิชชาแล้ว ดับรอบไม่เหลือเศษตลอดสาย ก็สุญญตาอยู่อย่างนั้นเอง ก็นิพพานอยู่อย่างนั้นเอง เป็นการเอาชนะธรรมชาติ ตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้ ถึงจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น